อย่ากลับคืนคำเมื่อเธอย้ำสัญญา อย่าเปลี่ยนวาจาเมื่อเวลาแปรเปลี่ยนไป ให้เธอหมายมั่นคงแล้วอย่าหลงไปเชื่อใคร เดินทางไปอย่าหวั่นไหวใครต่างกัน มีดวงตะวันส่องเป็นแสงสีทอง กระจ่างพลองให้ไฟปองและสร้างสรรค์ เมื่อดอกไม้แย้มบานให้คนหาสู้ไม่หวั่น คือรางวัลแด่ความฝันอันยิ่งใหญ่ ให้เธอ หนทางเดินที่มีขวากหนาม ถ้าเธอคลานถอยไปฉันคงเจอ ฉันยังพร้อมช่วยเธอเสมอ เพียงตัวเธอไม่หนีไปเสียก่อน จะปลอบดวงใจให้เธอหายร้าวราน จะเป็นสะพานให้เธอเดินไปแน่นอน จะเป็นสายน้ำเย็นดับกระหายยามโหยอ่อน คอยอวยพรให้เธอสมดังหวังได้ นิรันดร์
การสัมมนาในครั้งนี้จะมีรูปแบบสัมมนาออนไลน์ โดยอยู่ภายใต้มาตรฐาน มาตรการป้องกันโรคโรคระบาดไวรัสโควิด สิบเก้า และไวรัสโคโรนาของจังหวัดนครปฐม ซึ่งเราจะมีการเผยแพร่วิดีโอการสัมมนาองค์ความรู้ ที่ฉายให้ทุกท่านได้รับชมเมื่อสักครู่นี้ ลงเพจคณะศิลปนาฎดุริยางค์เพื่อให้ทุกท่านสามารถเข้ารับชมย้อนหลังได้ค่ะ
และในโอกาสนี้ขอกราบขอบพระคุณ อาจารย์รัตนาพวงประยง ศิลปินแห่งชาติ อาจารย์ประเมศบุญยชัย ศิลปินแห่งชาติ รองศาสตราจารย์ ดรจินตนาสายทองคำ อาจารย์ประจำรายวิชาทักษะการแสดงนาฏศิลป์ไทยเบตเตเล็ด และรายวิชาภาวะผู้นำด้านนาฏศิลป์ รองศาสตราจารย์ ดรสุภชัยจันทร์สุวรรณ อาจารย์ประจำรายวิชาภาวะผู้นำนาฏศิลป์ และรายวิชาทักษะการสัมมนานาฏศิลป์ค่ะ อาจารย์ยุทธ อุทยานิน อาจารย์ประจำรายวิชาการสร้างงานออกแบบเพื่อการแสดง อาจารย์คัตริยาประกอบผล อาจารย์ประจำรายวิชาทักษะการแสดงนาฏศิลป์ไทยเบ็ดเตล็ด อาจารย์กรกนก ทับจีน อาจารย์ประจำรายวิชาทักษะการแสดงนาฏศิลป์ไทยเบ็ดเตล็ด อาจารย์เอกรักษ์หนูเงิน อาจารย์ประจำรายวิชาทักษะทักษะการแสดงนาฏศิลป์ไทยเบ็ดเตล็ด อาจารย์รัญชิดาเพียรชนะ อาจารย์ประจำรายวิชานาฏศิลป์ไทย การแสดงนาฏศิลป์ไทยเบ็ดเตล็ด ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ปวีณา เอี่ยมยี่สุน รองอธิการบดีสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์
นายกิติอัฏฐาผล ผู้อำนวยการวิทยาลัยนาฏศิลป์ กระทรวงวัฒนธรรม ที่อนุเคราะห์สถานที่สำหรับการจัดงานในครั้งนี้ ว่าที่ร้อยตรีภัทรกิจพุ่มพิพัฒน์ อาจารย์พันศักดิ์เอี่ยมจรูน และคณาจารย์กลุ่มสาระโขน ผู้ให้ความอนุเคราะห์เทคนิคไฟและเสียง วิทยาลัยนาฏศิลป์ สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ กระทรวงวัฒนธรรม ภาควิชาดุริยางค์สากล วิทยาลัยนาฏศิลป์ คณะผู้บริหาร คณาจารย์ ภาควิชานาฏศิลป์ไทย และภาควิชาดุริยางคศิลป์ คณะศิลปะนาฏดุริยางค์ สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ กระทรวงวัฒนธรรม คณะศิลปะนาฏดุริยางค์ สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ กระทรวงวัฒนธรรม วิทยาลัยนาฏศิลป์ สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ กระทรวงวัฒนธรรม ครูจิ๊บ รีแอคลัม ห้องเสื้อออนซอนศิลป์ คุณพนิดาจันประสิทธิ์ และคุณชัญญาแก้วไสทวงค่ะ
ขอบพระคุณรุ่นพี่ศิลปินรุ่นที่ ยี่สิบเอ็ด รุ่นที่ ยี่สิบสอง และรุ่นน้องศิลปินรุ่นที่ ยี่สิบสี่ เจ้าหน้าที่บุคลากรสำคัญอีกหลายๆท่าน ที่ได้ช่วยเหลือพวกเราตลอดเวลานับตั้งแต่ครั้งเตรียมงาน จนได้สำเร็จลุล่วง สำลิดผลเป็นอย่างดีได้ในวันนี้ และสุดท้ายนี้พวกเราชาวศิลปินรุ่นที่ ยี่สิบสาม และรุ่นที่ ยี่สิบห้า ขอขอบพระคุณผู้ชมทุกท่าน และกราบขออภัย หากการดำเนินงานของเราในวันนี้ผิดพลาดหรือตกหล่นประการใด สำหรับงานสัมมนาในวันนี้ก็ขอสิ้นสุดลงเพียงเท่านี้ ขอกราบขอบพระคุณค่ะ